ท่านผมคลิปนี้อาจจะน้อยหน่อย เล่นไมน์คราฟมั่งอ่ะไม่อาจไม่ได้เล่นมานานแล้ว ผมจะมาสอนทำเครื่องวาร์ปกันผม ผมนะผมจะมาสอน ทำเครื่องวาร์ปกันนั่นเอง คือผมวาง เครื่องวาร์ป ไปครับผมแล้วผม วางขึ้นเครื่องวาร์ปไป วางเครื่องไว้แบบ นี้มันจะวาร์ปได้ จริงเปล่าอุ้ย วาร์ปได้อย่างดีเลยครับผม สำหรับเครื่องวาร์ปก็เป็นยังไงกันมั่งครับผม ก็มาทำก็ไปทำกันได้ผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์สักหนึ่งคนด้วยครับผมบ๊ายบาย